นี่ค่ะ วันนี้มาเที่ยวบ้านอาจารย์หน่อยนะคะ
สีผสมมันหมด
โอ้ยคุณพี่ชายทำโต๊ะสวยมาก อู้เอาไม้มาจากไหนคะเนี่ย โอ้โห
ไม่
จริงเหรอ อุ้ยสวยมากเลย
อีกรอบหนึ่ง
วันมอ อุ้ย darling สวยมาก
อีกรอบ
โอ้โห ว้าว
นี่ทานี้
พี่ยศอันนี้เหล็กใช่ไหมคะ
ครับเหล็ก
อุ้ยท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ เนี่ยช่างฝีมือ
อันนี้อันนี้เหล็กอันนี้เป็นไม้
อุ้ยสวยจังเลยอะพี่ยศ
อันนี้เป็นเหล็กแล้วก็ติดตรงนี้
อุ้ยอาจารย์หน่อยสวยมาก
เลือกคุณเจ้าทุกอย่าง อันนี้
แกบอกว่าพี่ยศทำทุกอย่างใช่ไหม
<laughs> อันนี้ก็เชื่อม
อู้
ว้าว
อู้อยากได้แบบนี้ด้วยสวยจังเลย เอาไม้จากที่ไหนคะ
ไม้ตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
ครับ
ไม้อยู่นี่แหละพี่ที่หนูเอาที่
โอ้ย
อันนี้เป็นไม้ประดู่
พี่ราฟาเอลให้พี่เชียนไปอ่ะ
อาจารย์หน่อยสวยมาก
เอาให้
ต้องทาอีกรอบ
อุ้ย
เอาเอาคือเอาให้เอาให้พี่เชียนไปไอ้
เอาอยู่กับคุณพี่ชาย อุ้ย
นี่แล้วแต่ว่าแกอยากได้โต๊ะ
แล้วพรุ่งนี้จะปิดตรงนี้
นี่ต้องต้องเอาไม้ปิดตรงนี้
อุ้ยสวยอะ
มันต้องทาอยู่
ปิดไม้ตรงนี้
พี่ยศสวยมาก
มันเป็นเหล็กเก่า มันมันเป็นเหล็กเก่าไงพี่แล้วก็ทา
ต้อง
จริงเหรอ
ก็เอาทำ
ซื้อสีดำมาทา
ยี่นี่ก็เหล็ก ก็ซื้อสีดำมาทามันเป็นเหล็กเก่า
ว้าว คุณสามีไปตรงนู้นถ่ายวิดีโออยู่
พรุ่งนี้ต้องทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
อุ้ยพี่ยศฝีมือแปร
รอให้มันแห้งก่อน
ก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วต้องซ้ำ
โอ้โห
อืมซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยต้องอัดรูนิดนึง ถ้ามันอัดรูได้มันดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันมันต้องเก็บ
อุ้ยฝีมือแปรเลยนะนี่แหละโต๊ะอาหารที่มั่นคง อาจารย์หน่อยเอ้ยช่วยลูกช่วยหลานช่วยเหลนหลอนแหลน
นั่งสบาย
เออ
ฝีมือพี่ชายเรานี่
อันนี้มันต่ำเพราะมันสูงหน่อยจะตัดขาออกหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องตัดขาออกนิดนึง
โอ้ยฝีมือพี่ชายนี่สุดยอด
เพราะว่านี้จริงๆโต๊ะมันต้องต่ำกว่านี้นิดนึงมันใช่
โอ้โห นี่แหละมันเหมาะกับบ้านสวยบ้านสวยเนี่ย บ้านอย่างสวยงาม โต๊ะกินข้าวก็ต้องสวย
มันต้องเก็บ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วยกไปไว้ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ยกไปไว้ด้านใน
ถูกต้อง
ต้องยกไปไว้ต้อนรับแม้แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เชิญมารับประทานอาหารหลังจากพี่กลับมาจากกรุงเทพนะคะ
ถูก ใช่ใช่โอ้สวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็บอกกับพี่ยศแล้วว่าพี่ยศหนูจะไม่เชิญใครมาถ้าโต๊ะยังไม่เสร็จ
ถ้าต้องไปฟังอ่ะ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านอาจารย์หน่อยนะคะ
ต้องปิดตรงนี้ไว้
บ้านศิษยาธิบาลของเราอุ้ยสวยมากอ่ะ โต๊ะสวยมาก
เอา
บ้านก็สวย
เอาไอ้ไม้ถึง
นี่ค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรัก
ใหม่เนี่ยสวยมันจะเข้ากัน
ฝรั่งบ้านสวนมาเที่ยวบ้าน บ้านคุณ
ไม้
เอ่อคุณมาดาม คุณราฟาเอลค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนคุณสามี อุ้ยบ้านสวยมากค่ะ
เนี่ยเราเอายัดของสีได้บ่เนี่ยแบบที่ทายของ
นี่ค่ะ พาชมนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ
ใช่ก็เอาลูกเข้าไปข้างในแบบ
อาจารย์หน่อยของเราค่ะ บ้านท่านสวยงามมากค่ะ
เอาไม้ที่ขึ้นเส้นหนานิดนึงเนี่ย
นี่คือยังไม่เสร็จนะคะ บ้านยังไม่ได้ทาสีนะคะ นี่ค่ะ ยังจัดยังเก็บไม่เสร็จ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณ
ก็เป็นอย่าง
บริเวณทั้งหมดตรงนี้มีแปดไร่นะคะ อาจารย์หน่อย แล้วนี่ข้าวใครหว่านข้าวคะ
อ่าใช่ถึง
แกไม่ได้ยิน
ถึงมันจะไม่เต็มแต่ต้องให้
อุ้ยสวยมาก
ที่ตรงวัด
สวยมากเลยค่ะ คุณสามีมาเที่ยวบ้านคุณราฟาเอลใช่ไหมคะ บ้านอาจารย์หน่อย สวยไหม โต๊ะสวยมากอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเราได้มานั่งทานอาหาร
ใช่เราต้อง
สวยมากเลย
อยู่
โอเคพระเจ้าอวยพระพรมากมาย
จะให้ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจะให้แกทำเป็นก๊อกเป็นไออ่าที่ใส่ล้อเลื่อนอยู่อันนึงเพื่อว่าไว้เวลาตั้งเครื่องดื่มไงพี่
อาเมน พระเจ้าอวยพระพรจริงๆ สวยมากค่ะ โอ้ย ใช่
ไว้ตั้งเครื่องดื่มเหมือนกับที่
ใช่ต้องมีโต๊ะ ใช่โต๊ะตั้งเครื่องดื่ม
เอ่อโต๊ะไอ้นี่ข้างๆไว้ตั้งเครื่องดื่ม
ว้าว
ที่ไว้
เดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube นะคะ
ได้ค่ะ
สวยงามมาก อุ้ยสวยมากเลยดูสิคะ เนี่ยมีบ้านหลังน้อยด้วย น่ารักที่สุด กระท่อมน้อยเนี่ย โอ้ยสวยจังเลย นี่ค่ะ เนื้อที่แปดไร่นะคะ ทั้งหมด นี่พาดูข้างหลังอีกนะคะ นี่ค่ะ สวยมากมาย นี่บ้านยังไม่เสร็จนะเกียนะคะ เนี่ยถ้าเสร็จนี่จะงามกว่านี้อีก
อืมกาวลาเทคเขาสู่ยางไปได้กาวลาเทคแบบของ
ยังไม่เสร็จนะคะ บ้านเนี่ยสร้างยังไม่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทาสีเลย ว้าว ดูแมลงหวี่เต็มไปหมดเลย โอ้ยสวยจัง
แต่ว่าเข้า
สวยมากค่ะ
นิดนึงต้องเอาขาลงนะพี่
โอเค ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ
ติดแต่ว่า
คุณสามีหายไปไหนแล้ว
เพาะไปปึ๊บแล้วก็ยิ่งหนึ่งสอง
โอเค อาจารย์หน่อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน
สวัสดีค่ะ
พี่ยศสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพระพรอย่างมากมาย
ค่ะ
คุณสามีหายไปไหน เดี๋ยวขอดูก่อน
เออ
คุณฝรั่งหายไปไหนแล้ว จะบายบายฝรั่งซะหน่อย
เออ
เอาไปแล้วไปไหนไม่รู้
เชื่อมเองเชื่อมเอง
เดินเที่ยว อุ้ยโต๊ะสวยมากแข็งแรงมากมาย ว้าว